ติดลมมั่งคอกแคกคอกแคกอะไรอย่างเงี้ยนะ พอเจอห้วยก็ชักหิว จะหิวข้าวนะเฮ้ยก่อไฟเดี๋ยวหุงข้าวกันเอารถจอดเขาไว้ ฝนก็ไม่ตก ฝนไม่ตกแต่อากาศรู้สึกอากาศเอ๊ะมันผิดผิดนะ ปรากฏน้ำป่ามา มันตกในพม่าละมั้งน้ำป่ามาเสียงโค้มโค้มโค้มเราก็วิ่งหนีขึ้น วิ่งหนีขึ้น เนินอ่ะนะโอ้โหมันพัดรถไปเลย พัดรถไปเลย นะครับพัดรถไปเลย แต่รถผมไม่ไม่นั่นนะพอผมถอยถอยไปจอดบนเนินก็ไว้แต่รถพักพวกกันรถจี๊ปอ่ะ มันพัดรถจี๊ปหายไปคันหนึ่งเลย หิวไม่รู้จะไม่มีเสบียงอะไรกินแล้ว กินอะไรรู้ป่ะ หกคนน่ะไอ้ข้าวหมาที่ <laughs> ไอ้ข้าวหมาที่ห่อไงเฮ้ยไปเอาใบตองมาเว้ยตัดใบตองหน่อย